ขอสวัสดีพี่น้องที่รักในพระคริสต์ทุกท่านนะคะ ในเช้านี้เราขอบคุณพระเจ้าที่เราได้มีโอกาสที่จะศึกษาพระธรรมของพระเจ้าร่วมกันในเช้าใหม่นี้ด้วยกันนะคะ ในพระธรรมมาระโกบทที่ 14 ข้อที่ 32 ถึง 42 ด้วยกันค่ะ แล้วพระเยซูกับเหล่าสาวกมายังที่แห่งหนึ่งชื่อเกเสมานี พระองค์ตรัสกับสาวกของพระองค์ว่า จงนั่งอยู่ที่นี่ขณะที่เราไปอธิษฐาน พระองค์ก็พาเปโตรยากอบและยอห์นไปด้วย แล้วพระองค์ทรงเป็นทุกข์และหนักพระทัยอย่างยิ่ง จึงตรัสกับเหล่าสาวกว่า ใจเราเป็นทุกข์แทบจะตาย จงเฝ้าอยู่ที่นี่เถิด แล้วเสด็จต่อไปอีกหน่อยหนึ่ง ซบพระกายลงที่ดินอธิษฐานว่า ถ้าเป็นได้ขอให้ชั่วโมงนี้ผ่านพ้นไปจากพระองค์ พระองค์ทูลว่าอับบา พ่อทุกสิ่งเป็นได้สำหรับพระองค์ ขอโปรดให้ถ้วยนี้เลื่อนพ้นไปจากข้าพระองค์เถิด แต่อย่าให้เป็นไปตามใจปรารถนาของข้า แต่ให้เป็นไปตามน้ำพระทัยของพระองค์ เมื่อเสด็จกลับมาพระองค์ทอดพระเนตรเห็นพวกสาวกนอนหลับอยู่ จึงตรัสกับเปโตรว่า ซีโมนเอ๋ย ท่านยังนอนหลับหรือ จะเฝ้าอยู่สักชั่วโมงเดียวไม่ได้หรือ ท่านทั้งหลายจงเฝ้าระวังและอธิษฐาน เพื่อจะไม่ถูกกันทดลอง จิตวิญญาณพร้อมแล้วก็จริง แต่กายยังอ่อนกำลัง พระองค์จึงเสด็จไปอธิษฐานอีกครั้งหนึ่ง ตรัสถ้อยคำเหมือนครั้งก่อน เมื่อเสด็จกลับมาอีกก็ทอดพระเนตรเห็นพวกสาวกนอนหลับอยู่ เพราะตาของพวกเขาลืมไม่ขึ้น พวกเขาไม่รู้ว่าจะทูลพระองค์อย่างไร เมื่อเสด็จกลับมาครั้งที่สาม พระองค์ตรัสกับพวกเขาว่า พวกท่านยังจะนอนพักเหนื่อยต่อไปอีกหรือ พอเถิด นี่แน่เวลาที่บุตรมนุษย์ถูกมอบไว้ในมือของคนบาปนั้นมาถึงแล้ว ลุกขึ้นไปกันเถิด คนที่ทรยศเรามาใกล้แล้ว ค่ะในเช้านี้นะคะข้าพเจ้าได้ให้หัวเรื่องว่าอธิษฐานหนทางสู่ชัยชนะนะคะ อธิษฐานหนทางสู่ชัยชนะนะคะ เมื่อเราต้องเผชิญกับเรื่องที่หนักใจ สิ่งแรกที่เราเลือกทำคืออะไรนะคะ เราทุกคนย่อมรู้ดีว่าเราควรจะต้องทำอะไรแล้วทำอย่างไรนะคะ แต่ในหลายๆ ครั้งเราก็เลือกทำในสิ่งที่ไม่ควรจะทำแทนสิ่งที่ควรทำเพราะความอ่อนแอ เพราะความจำกัดหรือเพราะความเห็นแก่ตัวเองของเราเองนะคะ แต่ในพระธรรมในตอนนี้พระเยซูได้เป็นแบบอย่างแก่เราในการรับมือกับสถานการณ์ที่ยากลำบาก ของพระองค์ได้ดีนะคะ เพราะในภาวะกดดันอย่างหนัก เราอาจจะถูกล่อลวงได้ง่ายนะคะ แม้ว่าใจของเราจะเข้มแข็งก็ตามนะคะ แต่พระเยซูทรงวางแบบอย่างแก่เรานะคะว่า จะต้องทำอย่างไรนะคะเพื่อต่อต้านการล่อลวงนั้นได้นะคะนั่นก็คือการอธิษฐานต่อพระเจ้านั่นเองนะคะซึ่งในพระธรรมตอนนี้เป็นเหตุการณ์ที่พระองค์จะต้องถูกอายัดแล้วพระเยซูจึงเสด็จไปที่ สวนเกเสมานีเพื่อที่จะอธิษฐานนะคะพระเยซูกับเหล่าสาวกนะคะไปที่สวนเกเสมานีนะคะและพระองค์ให้พวกเขานั่งใกล้ทางเข้าและรอพระองค์นะคะแปลตรงตัวว่าจนกว่าพระองค์จะอธิษฐานเสร็จนะคะและพระองค์ก็เลือกสาวกวงในนะคะคือเปโตรยากอบและยอห์นไปด้วยกันกับพระองค์นะคะเมื่อทั้ง4คนเนี่ยเดินเข้าไปในสวนพระเยซูทรงหนักพระทัยหรือกลุ้มใจมากนะคะพระองค์จึงตรัสกับสาวก3คนนี้ว่าใจเราเป็นทุกข์แทบจะตายนะคะและพระองค์ก็ตรัสกับพวกเขาอีกว่าให้เฝ้าระวังอยู่ที่นี่นะคะ พระเยซูกำลังคิดหนักถึงความตายของพระองค์และผลที่ตามมาฝ่ายวิญญาณของความตายนั้นนะคะพระองค์แบกภาระใจที่หนักอึ้งความคิดที่ว่าพระองค์จะต้องถูกแยกจากพระบิดานะคะจึงทำให้พระองค์นั้น เศร้าเสียใจและก็กลัวนะคะพระองค์แสดงความรู้สึกภายในแต่ไม่ได้ทรงปฏิเสธหรือฝ่าฝืนพระประสงค์ของพระเจ้า ทรงย้ำ อีกครั้งถึงความปรารถนาที่จะกระทำสิ่งที่พระเจ้าทรงประสงค์นะคะ คำอธิษฐานของพระองค์ชี้ให้เห็นถึงการทนทุกข์ทรมานแสนสาหัสที่พระองค์ต้องเผชิญเพราะพระองค์ต้องแบกรับความผิดบาปของคนทั้งโลกนะคะเมื่อพระเยซูเดินแยกออกจากสาวกทั้งสามแล้วพระองค์ก็ซบพระกายลงที่ดินนะคะพระองค์อธิษฐานอยู่อย่างน้อย1 ชั่วโมงนะคะพระเยซูอธิษฐานขอว่าถ้าเป็นไปได้ให้การแห่งนี้ล่วงพ้นพระองค์ไปนะคะคำว่าถ้าเป็นได้นะคะไม่ได้แสดงถึงความสงสัยแต่เป็นการสมมตินะคะและคำว่าอับบาเป็นคำที่เด็กชาวยิวใช้เรียกพ่อเป็นคำที่แสดงถึงความใกล้ชิดในครอบครัวและความคุ้นเคยนะคะคนยิวเนี่ยไม่ได้ใช้คำนี้เรียกพระเจ้านะคะแต่พระเยซูมักจะใช้คำนี้ในคำอธิษฐานเพื่อแสดงถึงความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับพระเจ้าในฐานะพระบิดาของพระองค์นะคะ แล้วพระเยซูหมายความว่าอย่างไรเมื่อพระองค์ขอให้ชั่วโมงนั้นล่วงพ้นไปนะคะและขอให้พระบิดาเลื่อนถ้วยนี้ไปจากพระองค์พระเยซูอธิษฐานเพื่อยอมจำนนต่อน้ำพระทัยพระบิดานะคะเมื่อพระองค์กำลังจะเข้าสู่กางเขนนะคะแม้ว่าพระองค์จะต้องทุกข์มากกับสถานการณ์นี้แต่พระเยซูทรงอธิษฐานด้วยความเชื่อว่าพระบิดาจะไม่ละทิ้งพระองค์ตลอดไปจนถึงความตายภายใต้ พระพิโรธของพระเจ้านะคะแต่จะนำความตายออกไปและชุบพระองค์ให้เป็นขึ้นและประโยคสุดท้ายในพระธรรมมาระโกบทที่ 14 ข้อที่ 36 ที่ว่าแต่ว่าอย่าให้เป็นไปตามใจปรารถนาของข้าพระองค์แต่ให้เป็นไปตามพระทัยของพระองค์นะคะเพราะพระองค์ทราบดีว่าคำอธิษฐานของพระองค์เนี่ยไม่ได้ขึ้นกับความปรารถนาของพระองค์แต่ขึ้นกับน้ำพระทัยของพระบิดานะคะน้ำพระทัยของพระบิดาก็คือพระเยซูจะต้องสละชีวิตของพระองค์และยอมจำนนต่อน้ำพระทัยนั้นนะคะและคำว่าถ้วยนี้ก็คือความปวดร้าวทรมานที่เกิดจากการแยกจากพระบิดาที่บนกางเขนนะคะพระบุตรของพระเจ้าผู้ปราศจากบาปนะคะแบกรับความบาปของเราและถูกแยกจากพระบิดาระยะหนึ่งเพื่อเราจะได้รับชีวิตนิรันดร์จากพระองค์เพราะความรักของพระองค์นะคะพระองค์จึงยอมนะคะยอมทำตามน้ำพระทัยของพระเจ้าแล้วก็ยอมรับความผิดบาปของมนุษย์ทั้งหลายนะคะเพื่อที่ จะให้เราได้รับความรอดนิรันดร์นั่นเองนะคะและก็ความเสียใจของพระเจ้าเพราะว่าพระองค์รู้สึกว่าจะต้องห่างจากพระบิดาในช่วงที่จะต้องทำตามน้ำพระทัยของพระเจ้าจึงทำให้พระองค์ทรงเศร้าพระทัยนะคะและมาระโกนะคะได้เปลี่ยนสิ่งที่เขาเน้นจากคำอธิษฐานของพระเยซู ไปเป็นความล้มเหลวของสาวกทั้ง3คนในการตื่นตัวและเฝ้าระวังนะคะระหว่างที่พระเยซูกำลังอธิษฐานนะคะ และเมื่อพระองค์อธิษฐานเสร็จนะคะในรอบแรกพระองค์ก็กลับมาหาพวกสาวกนะคะและพบว่าพวกเขาหลับอยู่นะคะครั้งแรกพระองค์เรียกเปโตรว่าซีโมนนะคะว่ายังจะหลับอีกหรอนะคะและ ต่อว่าที่พวกเขาไม่เฝ้าระวังอยู่ทั้งที่พระองค์จากไปเพียงชั่วโมงเดียวนะคะแล้วพระเยซูก็เตือนสาวกทั้ง3คนว่าจงเฝ้าระวังตื่นตัวต่ออันตรายฝ่ายวิญญาณและอธิษฐานนะคะต่อพระเจ้านะคะ ก็คือเป็นการพึ่งพาในพระเจ้านั่นเองนะคะและพระองค์ก็ตรัสอีกว่าเพื่อท่านจะไม่ต้องถูกการทดลองนะคะหมายถึงการทดลองที่พวกเขาจะต้องเผชิญในช่วงที่พระเยซูถูกจับและถูกไต่สวนนะคะ พระองค์ตรัสว่าจิตใจพร้อมแล้วก็จริงนะคะแต่กายยังอ่อนกำลังนะคะทำอะไรได้อย่างจำกัดนะคะเหมือนตัวอย่างของเปโตรใช่ไหมคะเขามีความกระตือรือร้นบอกพระเยซูว่า เขาจะไม่ปฏิเสธพระเยซูถ้าพระองค์ตายเขาก็จะตายพร้อมกับพระองค์นะคะเขามีความมั่นใจนะคะแต่ว่ากายของเขานั้นอ่อนกำลังนะคะเพราะว่าในขณะที่ พระเยซูไปอธิษฐานเปโตรก็นอนหลับนะคะเพราะว่าในช่วงกลางๆของข้อที่40บอกว่าเพราะตาของพวกเขาลืมไม่ขึ้นนะคะอาจจะเป็นเพราะความเหนื่อยล้าความอ่อนแรงของพวกเขานะคะแล้วก็หลังจากนั้นพระเยซูก็กลับไปอธิษฐานอีกครั้งหนึ่งนะคะพระเยซูกลับมาและก็ยังพบว่าพวกเขานั้นก็ยังหลับอยู่นะคะและพวกเขาก็ตอบ อะไรไม่ได้นะคะเมื่อพระองค์ทรงตำหนินะคะหลังจากนั้นพระองค์ก็เสด็จกลับไปอธิษฐานครั้งที่3แล้วก็อธิษฐานแบบเดียวกันกับที่อธิษฐานในครั้งแรกนะคะพระเยซูกลับมาอีกครั้งก็ยังพบว่าพวกเขานั้นก็ยังหลับอยู่พระองค์ก็เลยตรัสกับพวกเขาว่าพวกท่านยังจะนอนต่อให้หายเหนื่อยอีกหรือนะคะและพระองค์ตรัสว่าพอเถิดนะคะพอแล้วนอนนะพอแล้วนะคะเพื่อกระตุ้นให้พวกสาวกเนี่ย กระตุ้นพวกสาวกให้ตื่นขึ้นนะคะและพระองค์ก็ตรัสว่าเวลาหรือชั่วโมงนะคะซึ่งบุตรมนุษย์กำลังจะถูกอายัดไว้ในมือนะคะของคนบาปนะคะก็คือคนบาปก็คือ สมาชิกสภาเซเฮนดรีนผู้ที่ จะอายัดพระองค์คือยูดาสอิสคาริโอตนั้นมาถึงแล้วนะคะและสิ่งที่พระเยซูอธิษฐานก็มาถึงแล้วนะคะเปโตรไม่ได้เฝ้าระวังและอธิษฐานถึง3 ครั้งเขาจะตกสู่การทดลองและปฏิเสธพระเยซู3ครั้งนะคะนี่เป็นคำเตือนสำหรับผู้เชื่อทุกคนนะคะเราสามารถล้มเหลวฝ่ายจิตวิญญาณได้เช่นเดียวกันถ้าเราไม่เชื่อฟังไม่เฝ้าระวังในการอธิษฐานต่อพระเจ้าในการดำเนินชีวิตของเราในทุกๆวันนะคะเพราะว่าเราไม่ได้ผูกพันหรือติดสนิทกับพระเจ้านะคะจึงทำให้เราเนี่ยทำอะไรตามใจตัวของเราเองนะคะแต่ตรงกันข้ามนะคะถ้าเราเผชิญทุกสิ่งด้วยการอธิษฐานต่อพระเจ้าเหมือนอย่างพระเยซูนะคะเพราะการอธิษฐานนั้นเป็นสิ่งที่สำคัญสำหรับชีวิตคริสเตียนนะคะและในหลายๆครั้งนะคะถ้าเราอธิษฐานเราอาจจะดูเหมือนแพ้นะคะแต่จริงๆเราอาจจะมีชัยชนะและผ่านเหตุการณ์ต่างๆนั้นได้ด้วยการอธิษฐานนะคะฉะนั้นให้เราที่จะอธิษฐานอย่างสม่ำเสมอต่อพระเจ้านะคะขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านค่ะ